สวัสดีค่ะ พบกับเทคนิคการแพทย์หญิงจันทราพรหล่อวินิตนันนะคะ หรือเทคนิคการแพทย์หญิงหน่อยวันนี้จะมาแจกสูตรฟรีๆให้ เพราะว่าปัจจุบันเราอยู่ในสภาวะวิกฤตที่จะต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า นะคะ เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เราจะพกพาในแต่ละวันเนี่ย มันก็จะมีแอลกอฮอล์เจลละเจลฆ่าเชื้อ มาสปิดปาก แว่นป้องกันละอองเข้าตา แต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะมีติดตัวเวลาคุณออกไปข้างนอกในกรณีที่คุณไม่สามารถล้างมือคุณได้ หรือต้องการล้างจานชามอาหารที่คุณต้องการจะใช้ในกรณีที่คุณสงสัยว่าคุณต้องการจะป้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ วันนี้จะมาแจกสูตรการทำโฟมล้างมือนะคะ แล้วก็เป็นอเนกประสงค์ด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่คุณควรจะต้องมีคุณครูมีขวดปั๊มนะคะขวดปั๊มโฟมหนึ่งขวดนะคะ มีตัวตัวแชมพูล้างนะคะ ซึ่งตรงนี้หน่อยใช้ของยี่ห้อนี้พวกเนื่องจากเขามี บี เอช เอ และ เอ เอช เอ ถนอมมือเราด้วย แล้วก็มีสารส่วนประกอบอื่นๆที่ถนอมมือของเราก็เลยใช้ตัวนี้เวลาที่เราจะต้องออกข้างนอก แทนที่เราจะพกสบู่ล้างมือไป เราก็พกแค่ขวดปั๊มนี้ ซึ่งสะดวกมากๆและง่ายมากๆนะคะ หน่อยใช้แอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเสริมความมั่นใจในการฆ่าเชื้อนอกเหนือจากสบู่ ซึ่งเราเชื่อว่าเขาสามารถทำลายตัวไวรัสและได้แล้ว แต่เราต้องการความมั่นใจยิ่งขึ้น เราจะเติมแอลกอฮอล์เข้าไปด้วยทำให้สบู่ของเรามีความเอ่อเรียกว่านอกเหนือจากจะช่วยทำความสะอาดมือเราได้และถนอมมือเราแล้วเราจะต้องเพิ่มความมั่นใจในการฆ่าเชื้อด้วยนะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ เอาขวดมานะคะ แล้วก็เติมตัวสบู่ตัวนี้นะคะ เข้าไปแปดปั๊มนะคะหน่อยใช้ยี่ห้อลูมิเนสนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาถนอมมือเรานะคะ ใช้ได้ทั้งตัวเลยจริงๆ เติมเข้าไปแปดปั๊ม แล้วก็เติมน้ำเข้าไปจนกระทั่งได้ปริมาตรประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง เกินครึ่งหนึ่งประมาณสามส่วนสี่ของปริมาตรของขวดนะคะ หลังจากนั้นนะคะหน่อยก็จะใช้วิธีการเติมแอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ซึ่งเรามีอยู่เนี่ยนะคะ ซึ่งเรามีอยู่เนี่ยเติมเข้าไปเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าเราจะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแน่นอนมั่นใจมากในการพกออกไปข้างนอก เติมไปจนกระทั่งเนี่ยค่ะหนึ่งส่วนสี่ของขวดจนเกือบเต็มนะคะ ตอนนี้เราจะได้โอ้ล้นนะคะ เราจะได้สบู่ที่มีความเข้มข้นแล้วก็มีแอลกอฮอล์มีปริมาตรแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ที่ฆ่าเชื้อเราได้ แล้วก็จะเป็นโฟมปั๊มออกมาเป็นโฟมนะคะ ล้างมือให้กับเราได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ เขาจะปั๊มออกมาสีเขาจะประมาณนี้ละ เพราะเขามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เขย่าให้เข้ากันนะคะ mix ให้เข้ากันนะคะ mix ให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะคะโอเคนะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ ใครจบไลฟ์นี้แล้วนะคะใครดูจบไลฟ์นี้แล้วอยากได้ขวดปั๊มโฟมนะคะพิมพ์ข้อความมาใต้ข้อความนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแจกขวดปั๊มโฟมให้ห้าขวดนะคะเอาไปใช้ที่บ้านแอลกอฮอล์ไม่สามารถจะส่งไปให้ได้นะคะอยากจะให้หมดเลยทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ตัวตัวสบู่ฆ่าเชื้อตัวนี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วเขาหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เวลาเราปั๊มออกมานะคะเขาจะออกมาเป็นโฟม อ่าเนี่ยค่ะออกมาเป็นโฟมแบบนี้ทำให้เราสามารถล้างมือแล้วมีความมั่นใจว่ามีตัวที่ฆ่าเชื้อให้กับเราแน่นอนมั่นใจสามารถล้างน้ำออกง่ายๆหรือแทบจะไม่ต้องล้างน้ำออกเลยก็ได้นะคะเราใช้ตัวนี้แปดปั๊มน้ำสามส่วนสี่ของขวดแล้วก็เติมแอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เข้าไปให้เต็มแอลกอฮอล์ให้มั่นใจนะคะว่าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่เราสามารถรับประทานได้ติดตามวิดีโอต่อไปได้นะคะกับ Befit กับเทคนิคการแพทย์หญิงจันทราพรหรือเทคนิคการแพทย์หญิงหน่อยนะคะในช่อง YouTube Channel ค่ะนะคะสวัสดีค่ะ